สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนธันวาคม 1-31 ธันวาคม 2567 เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีสิงห์นะคะ สิงห์เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาถึง 16 กันยาธาตุไฟกลางธาตุมีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำราศีเกิด ดวงโดยรวมนะคะไพ่สลับกันได้ด้วยนะ ดวงความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหารักสามเศร้ารักไม่เข้าใจกันนะคะอ่ะคุณสิงห์เป็นอย่างไรบ้าง 9 เหรียญ 3 ไม้ 8 ไม้ ควีนดาบ The Tower ช่วงนี้คุณสิงห์อาจจะมีเรื่องราวของการคิดถึงใครบางคนที่อยู่ไกลเป็นความรักห่างกันรักไกลกัน ความรักนี้อาจจะไม่ได้มีแค่เราสองคนในความสัมพันธ์ในความรักที่เป็นนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีความคิดถึงเขาก็จริงแต่อาจจะปิดกั้นหรือจะบล็อกกัน หรือเขาบล็อกเราเราบล็อกเขาก็ได้ ปิดกั้นในความรู้สึกคิดถึงก็ทนเอาคิดถึงก็อดเอานะคะ เพราะว่าใจคุณสิงห์อาจจะอยู่ในช่วงที่มีการเลิกลาบอกเลิกบอกลากัน หรือว่ามีเกณฑ์จะเลิกลากัน อาจจะเป็นเขาบอกเลิกเราหรือเราบอกเลิกเขา มันมีความคิดถึงแต่ก็อดทนนะคะ พยายามอยู่ในพื้นที่ของตัวเองให้ได้ ยอมหักไม่ยอมงอ เข้มแข็ง อึดและอดทนด้วยจิตใจที่เด็ดเดี่ยว คิดถึงก็ทนเอานั่นแหละนะคะ ช่วงนี้ของคุณสิงห์นะ ทีนี้ดูพลังงานคนรักที่มีประเด็นที่เป็นปัญหากับคุณตอนนี้เขาเป็นอย่างไร Temperance 6 ไม้ 2 ดาบ Eight of Swords แล้วก็ 10 เหรียญ ช่วงนี้ฝั่งตรงข้ามฝั่งที่มีประเด็นเป็นปัญหากับเรา เขาก็มีเรื่องราวของการที่ กังวลใจเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกกับปัญหาที่เป็นอยู่ ช่วงนี้เขาอาจจะมีเรื่องราวของการโยกย้ายที่อยู่อาศัย หรือว่าเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานโยกย้ายที่ทำงานก็ได้ หรือถ้าไม่มีเรื่องราวเหล่านั้นเลย เขาอาจจะกำลังจะพลิกด้านชีวิตความคิด เรื่องราวที่เป็นอยู่กำลังจะแก้ไขหรือว่าเขาเองก็พลิกไปพลิกมา ไม่รู้จะเอายังไงระหว่างเธอกับฉัน เธอกับเขาอะไรเงี้ย สลับกันไปสลับกันมาในความรู้สึกนะคะ ตัวเขาเองช่วงนี้อาจจะมีความพยายามทำดี กับ ครอบครัว พยายามจะทำให้ครอบครัวเห็นว่า ฉันก็อยู่ตรงนี้แหละ ฉันก็พยายามทำดีให้เธอเห็น ฉันเลิกแล้ว ฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว เพื่อครอบครัว เพื่อคนรัก เพื่อเธอไง พยายามทำในสิ่งที่มองว่าเฮ้ยมันก็ยากแหละ แต่ก็พยายามแก้ไขหรือพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นอยู่นะคะ แต่ในการทำตรงนี้ของเขา มันก็เหมือนประมาณว่า ก็ทำไปงั้นแหละเพื่อให้คนรักสบายใจ แต่มันก็เข้าข่ายคำว่าตัดสินใจยากเหมือนกับเรื่องที่เป็นอยู่นะคะ ตัดสินใจยากเช่นกัน แต่ก็พยายามที่จะทำให้ครอบครัวสบายใจนะคะ มีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลง แก้ไขอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะ เรื่องราวที่ผ่านมาระหว่างคุณทั้งคู่ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร Eight of Pentacles 10 ถ้วย 2 เหรียญ The Devil 10 ไม้ ก่อนหน้านี้เรื่องราวของความรักของคุณมันอาจจะดำเนินมาในทิศทางที่ดี จนมีช่วงหนึ่งระยะหนึ่งที่มีเรื่องราวของความ เจ้าชู้ก็ได้มากๆก็ได้ลุ่มหลงมัวเมา 18 บวก หรือเรื่องราวของความลุ่มหลงมัวเมาอะไรบางอย่างเกิดขึ้น สีเทาๆ เมาเมา <laughs> อะไรพวกนี้นะคะ หรือเป็นเรื่องราวของการที่ทำไมคนรักฉันเปลี่ยนไปเป็นไปได้ขนาดนี้โดนเสน่ห์โดนมนต์หรือเปล่า มนต์รักมนต์เสน่ห์ใดๆจากฝั่งตรงข้ามจากใครคนอื่นเข้ามาทำให้คนรักของฉันเปลี่ยนไปเนี่ยลุ่มหลงมัวเมาอะไรผิดปกติเนี่ย พอมันมีเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาจึงทำให้ครอบครัวของคุณเริ่มกระสับกระส่าย มีความหนักกับปัญหาที่เจออยู่ มีความรักที่วนไปวนมา เหมือนเดินออกจากเรา เหมือนห่างออกไป เหมือนเขาจะเลิก แต่เขาก็วนกลับมา ซึ่งทำให้ครอบครัวระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ระหว่างครอบครัวเราเนี่ย เกิดมีความ แลดูเหมือนมันจะหนัก มันจะเหนื่อย มันจะไปยากจัง ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นคุณสองคนมองว่าเราเลือกกันแล้ว เราจะเป็นครอบครัวไปด้วยกัน เรามองว่ามันเป็นคืออนาคตอะบางคนก็มีแพลนจะแต่งงาน หรือทำทุกอย่างเพื่อที่จะเป็นการแต่งงาน หรือเก็บเงินซื้อบ้านก็ได้ เก็บเงินวางแผนเรื่องราวครอบครัวไว้ก็ได้ แต่พอมีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นจึงทำให้ปัญหาคุณสองคนเกิดเป็นปัญหาซึ่งกันและกัน มองว่ามันค่อนข้างที่จะอึดอัดแล้วก็ไปยากในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะมันมีเรื่องราวของความลุ่มหลงเข้ามา หรือคนรักของคุณไปติดบ่วงติดห่วงใครก็ไม่รู้ ไปลุ่มหลงมัวเมาใครก็ไม่รู้ หรือติดเสน่ห์เวทมนต์ใดๆของเขาก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าคนรักตัวเองโดนตรงนี้จริงหรือเปล่า เพราะพลังงานมันเปลี่ยนเหมือนคนรักของเราก็รักกันอยู่ดีๆ ทำไมอยู่ดีๆพลิกด้านไปมีคนอื่นไปแบบงงๆ อยากรู้ว่าเขาโดนเสน่ห์หรือเปล่าก็ทักหาอาจารย์ดูดวงส่วนตัวได้นะคะ จะได้มีวิธีแก้ไขนะ ขอดูหน่อยว่า ถ้าคุณสิงห์พูดได้บอกได้จะบอกคนรักที่กำลังเป็นแบบเนี้ยว่ายังไง สี่ไม้ Knight of Wands สามดาบ Wheel of Fortune 4เหรียญ เรื่องราวของ คุณสิงห์พูดได้บอกได้จะบอกว่าเราเริ่มต้นใหม่กันได้นะ เรื่องราวความรักสามเศร้าที่เป็นอยู่ตอนนี้ที่เจออยู่ตอนนี้ ถ้าเธอยอมรับที่จะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงจริงๆอย่างที่เธอพูด เราก็สามารถไปต่อกันได้เดินหน้ากันไปได้อีกครั้งพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีได้อีกครั้งเพราะฉันก็เชื่อมั่นฉันก็รักเธอและเธอก็รักฉันเรามีกันและกันสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้อีกเริ่มต้นกันใหม่ได้อยู่เพราะว่าเรายังรักกันแต่มันอาจจะมีเรื่องราวของการที่เธอทำผิดพลาดไปแต่ถ้าเธอยอมที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลง เรื่องราวของความรักสามเศร้าที่เป็นอยู่ในเวลานี้ที่เธอเอาใครคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นี่แหละถ้าเธอแก้ไขฉันก็พร้อมที่จะให้อภัยและเดินหน้าไปต่อกันได้อีกครั้งอันนี้คือความหมายของคุณสิงห์นะคะที่พูดกับคนรักนะ ทีนี้ดูฝั่งคนรักสิถ้าพูดได้บอกได้อาจจะตอบคุณสิงห์ว่าอย่างไร เด็กดาบ5ถ้วย4ถ้วย The Lover Empress คนรักของคุณสิงห์ที่มีประเด็นพูดได้บอกได้จะบอกว่า ความรักของเราถึงแม้ฉันจะรู้ว่าเธอยังรักฉันอยู่ และเธอเป็นคนที่ดีและเหมาะสมที่สุดที่ฉันรู้สึกว่าเธอใช่สำหรับฉันเลย แต่การที่ฉันทำผิดพลาด ฉันไม่ได้ใส่ใจและมีอาการที่ฉันเคยรุนแรงกับเธอเคยว่าเคยกล่าวเคยใช้อารมณ์ที่ไม่ดีกับเธอตรงนั้นฉันทำออกไปเยอะมากรู้สึกว่าตัวฉันเองเสียใจกับสิ่งที่เป็น แล้วฉันก็ไม่รู้จะแก้ไขกับสิ่งที่ฉันทำพลาดนั้นแบบไหนเพราะอารมณ์ของฉันล้วนๆที่ฉัน มีอารมณ์ใส่เธอตรงนั้นฉันคุมมันไม่ได้ฉันแก้ไขมันไม่ได้มันเป็นไปหมดแล้วซึ่งฉันมองว่าเธอคงจะไม่ได้รักฉันเหมือนอย่างที่เป็น หรือเราสองคนเข้าหน้ากันไม่ติดเพราะว่าสิ่งที่ฉันทำกับเธอนั่นแหละมันก็เลยทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันละอายแก่ใจที่ฉันทำร้ายเธอหรือทำกับเธอไม่ดีเพราะทั้งที่เธอก็ดูแลและใส่ใจฉันดีมาตลอดนะคะนี่คือความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อเรานะที่เขาอยากจะบอกอยากจะพูดแต่การที่เขาจะกลับมาได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของเขาแหละว่าเขาอะ จะ เขาเลยก็จะหลบความละอายแก่ใจนั้นได้แค่ไหนเพราะว่ารู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำนะคะ อาจจะหนีไปนี่ไม่ใช่ว่าหนีเพราะว่าไม่รักนะรักแต่เพราะว่าฉันละอายแก่ใจในสิ่งที่ฉันทำฉันรู้สึกว่าฉันผิดมากๆอะไรประมาณนี้ก็ได้นะทีนี้ขอดูหน่อยว่า เรื่องราวระหว่างคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไป The Emperor สองไม้ 3ถ้วย 8ถ้วย 6ถ้วย มีเรื่องราวของอีโก้อะอีโก้มาดมั่นนั่งอยู่ในที่ของตัวเองรักแค่ไหนคิดถึงแค่ไหนก็ไม่ยอมที่จะก้มลงมา ก็ยังคอแข็งตั้งหน้าตั้งมาดตั้งมั่นอยู่อย่างนั้นล่ะค่ะคืออีโก้เยอะ ก็รู้สึกเสียใจคิดถึงแหละแต่ก็เลือกที่จะอยู่ในที่ของฉันก็ไม่ทำอะไร แต่ถ้าหากคุณสองคนนะคะต่างฝ่ายต่างลดเรื่องราวของพลังงานอีโก้ลงหน่อยคือความแข็งอะที่มีอยู่ต่างฝ่ายต่างลดลงคนละหน่อยแล้วหันหน้าเข้ามาคุยกันมาหากันหรือมาพูดคุยในปัญหาที่เป็น อีกครั้ง ด้วยความเข้าใจกันโดยที่ไม่เข้าข้างตัวเองนะ อาจารย์ว่ามีสิทธิ์ที่จะกลับมาได้พูดได้คุยได้พัฒนาความสัมพันธ์หรือได้มาหากันเพราะคุณสองคนคิดถึงกันนี่ไง ทั้งๆที่คุณสองคนคิดถึงกันอยู่ทั้งในตำแหน่งนี้2ไม้และตำแหน่งนี้คือ3ไม้ คิดถึงกันแต่ก่อนหน้านี้มีเรื่องราวของการที่มีคนที่นอกเหนือจากเราสองคนแต่ก็มีความคิดถึงกันอันนี้ก็เป็นความคิดถึงก็คอยเฝ้าส่องโซเชียลเขาอาจจะบล็อกปิดกั้นอยู่ก็ได้ ด้วยความอีโก้ของกันและกันนะคะต่างฝ่ายต่างก็มีอีโก้ก็เลยทำให้คุณสองคนได้แต่คิดถึงกันแล้วก็ไม่เข้ามาหากันสักทีแต่ไพ่มี3ถ้วยคือมีโอกาสที่จะได้มาทำกิจกรรมร่วมกันมากินข้าวดูหนังฟังเพลงหรือทำอะไรร่วมกันในทิศทางที่ดีถ้าคุณสองคนเลือกที่จะทำนะคะแต่ถ้าหากว่าคุณ เลือกที่จะเดินออกจากกันยังไงไพ่ก็บอกว่าสุดท้ายคุณสองคนก็ได้กลับมาหากันอยู่ดีสักวันหนึ่งเมื่อที่วงล้อแห่งโชคชะตาเหวี่ยงให้คุณสองคนกลับมาเจอกันเมื่อถึงเวลาคุณก็ต้องได้กลับมาหากันจะได้พูดได้คุยหรืออาจจะได้สานสัมพันธ์กันต่อในวันข้างหน้าทุกอย่างมันต้องมีเวลาของมันเขาอาจจะบอกว่ามันคือกรรมพัดพรากจะต้องดึงคนสองคนออกจากกันก่อนนะแยกออกจากกันก่อนนะ ถ้ามีบุญเขาก็จะวนกลับมาหากันอยู่ดีถ้าเขาเป็นคู่กันนะคะคุณสองคนมีเกณฑ์จะได้วนกลับมาหากันอยู่นะเพราะ6ถ้วยคือการขอคืนดีหรือเป็นคนเก่ากลับมาหากันอีกครั้งนะคะประมาณนั้นอันนี้คือเรื่องราวของคุณสิงห์ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์หาอาจารย์ได้นะคะเบอร์โทรไลน์แอดไลน์เบอร์โทร 0884531019 0884531019 ID ไลน์ก็มีอาจารย์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้นะแอดอันนึงไม่ติดก็แอดอีกอันนึงแล้วกัน ถ้าใครต้องการให้คนรักกลับมาก็ทักหาอาจารย์ได้อาจารย์มีวิธีช่วยนะคะแล้วก็ทุกคนต้องดูดวงส่วนตัวก่อนนะเพราะอาจารย์ต้องดูพื้นฐานดวงก่อนนะคะว่าช่วยได้หรือไม่ได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ของคุณสิงห์อาจารย์ต้องไปแล้วขอบคุณมากๆจากใจเลยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ